เมื่อครั้งที่แล้วเราพูดถึงอาจารย์ของเหล่าฮันเตอร์ในโลกใหม่ไปแล้ว และก็ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอาจารย์ของเหล่าฮันเตอร์ในโลกเก่ากันบ้าง Monster Ecology วันนี้จะพาไปพบกับประวัติของ Yian Kut-Ku มอนสเตอร์ระดับอาจารย์ของเหล่าฮันเตอร์ในโลกเก่าทุกคนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังประวัติของมอนสเตอร์ระดับอาจารย์ตัวนี้กันเลยครับ Yian Kut-Ku นั้นเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์มังกรนกขนาดใหญ่ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณเขตอบอุ่น หากมองแวบแรกแล้วจะดูเหมือนกับนกยักษ์ มันจึงถูกเรียกว่านกยักษ์ประหลาด มันมีลักษณะเปลือกนอกเป็นสีชมพู สามารถทนไฟได้ดี มีจะงอยปากขนาดใหญ่ แล้วก็ใบหูที่กางได้เหมือนกับใบพัดขนาดใหญ่ Yain Kut-Ku นั้นมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างจะขี้กลัว แล้วก็ไม่ค่อยชอบการต่อสู้สักเท่าไหร่นัก ถ้าหากมันเจอมอนสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มากกว่าตัวมัน มันก็มักจะวิ่งหนีไป แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันก็มีสัญชาตญาณคล้ายๆกับพวกเหล่ามังกรบิน ตัวของ Yain Kut-Ku นั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง และก็สามารถต่อกรกับผู้บุกรุกที่มีขนาดเล็กกว่าตัวมันเช่นเหล่าฮันเตอร์ได้ มันมีความก้าวร้าวมากพอที่จะขับไล่ผู้ที่จะพยายามโจมตีมัน มันมีขนาดที่เล็กเกินกว่าที่จะเรียกเป็นไวเวิร์น และก็ยากที่จะพูดได้ว่ามันมีความสามารถในการต่อสู้ที่สูง สรุปแล้วก็คือมันไม่ได้เป็นไวเวิร์นและมันก็ไม่ค่อยเก่งนั่นแหละครับผม แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็ยังคงมีพลังและความแข็งแกร่งเหนือกว่ามอนสเตอร์ขนาดกลางและก็ขนาดเล็กมาก ในบรรดาเหล่าฮันเตอร์หน้าใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการล่ามากนัก ก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงที่จะต้องเผชิญหน้ากับมันได้ แต่ในทางตรงกันข้ามแล้ว ถ้าเกิดเหล่าฮันเตอร์หน้าใหม่เหล่านั้น สามารถล่า Yain Kut แล้วก็มีชุดเกราะที่ทำจากวัสดุที่ได้จากตัวมันแล้ว ก็จะได้รับการยอมรับว่าเป็นฮันเตอร์ที่มีความสามารถในระดับหนึ่ง นอกจากนี้นิสัยและก็รูปแบบพฤติกรรมของพวกมันนั้นยังมีหลายอย่างที่คล้ายกับสายพันธุ์มังกรบิน เพราะฉะนั้นแล้วจึงมีฮันเตอร์หลายคนที่ได้เรียนรู้วิธีการรับมือมอนสเตอร์สายพันธุ์มังกรบินจากมัน มันสามารถที่จะโจมตีศัตรูได้ด้วยของเหลวไวไฟที่ถูกเรียกว่าของเหลวเพลิง ที่ปล่อยออกมาจากปาก เมื่อมันโกรธปริมาณของเหลวเพลิงนี้จะเพิ่มขึ้น และขนาดของเปลวไฟก็จะใหญ่ขึ้นอีกด้วย โดยปกติแล้วหูของมันนั้นจะพับอยู่ แล้วก็จะกางออกเพื่อข่มขู่เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรู มันมีการวิวัฒนาการการรับฟังที่ดีเยี่ยม และก็สามารถได้ยินเสียงที่อยู่ไกลๆได้ ในทางกลับกันแล้ว หากมันได้รับเสียงที่มีความดังหรือเสียงที่มีความถี่สูงนั้น มันก็จะชะงักไปชั่วครู่ ถึงแม้ว่าปกตินั้นมันจะมีนิสัยที่ขี้กลัว แต่ในบางครั้งมันก็จะทนไม่ไหว มันจะโกรธแล้วก็อาละวาดไปทั่ว เมื่อเวลามันโกรธ มันจะไม่สนใจเสียงดังที่เป็นจุดอ่อนของมันเลย และจะพยายามโจมตีใส่ฝ่ายตรงข้ามที่มันได้กำหนดว่าเป็นศัตรูด้วยพฤติกรรมที่ก้าวร้าวกว่าปกติ Yain Kut-Ku นั้นกินแมลงและหนอนเป็นหลัก ซึ่งจะงอยปากที่เหมือนกับที่ขุดของมันก็สามารถที่จะใช้ขุดเหยื่อที่อยู่ในดินได้อย่างง่ายดาย ในบางครั้งมันก็จะกินพวกแมลงเปลือกแข็ง โดยเฉพาะคุนชู ที่เป็นอาหารที่มันชอบมาก เปลือกของคุนชูนั้นมีความแข็งมาก แต่มันก็สามารถที่จะกลืนกินเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ในช่วงเวลาที่ Yain Kut-Ku ทำการหาอาหารก็จะมีร่องรอยของดินที่ถูกขุดขึ้นมา ซึ่งในดินนั้นบางครั้งก็จะพบเจอเกล็ดของมันร่วงหล่นอยู่ด้วย ซึ่งเป็นหลักฐานว่ามันเคยอยู่ในบริเวณนั้น หรืออาจจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้นก็ได้ นอกจากนี้แล้วมันยังสามารถที่จะโจมตีศัตรูด้วยการใช้จะงอยปากด้วยการจิกได้ ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ตัวเมียจะมีขนที่หน้าท้อง ซึ่งจะถูกเรียกว่าคุกเฟอร์ ที่จะทำหน้าที่ให้ความอบอุ่นแก่ไข่ของพวกมัน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเคยมีการพบเจอ Yain Kut-Ku ที่มีขนาดเล็ก ซึ่งสูงเพียงแค่เอวของมนุษย์เท่านั้นเอง เมื่อมองแวบแรกแล้วจะดูเหมือนกับนก แต่จริงๆแล้วมันมีพลังการต่อสู้เทียบเท่าหรือสูงกว่าตัวทั่วๆไป ฮันเตอร์ฝีมือดีหลายคนก็เคยถูกหลอกด้วยรูปร่างแบบนี้มาแล้ว คือจะบอกว่าในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับผมจะเป็นการพูดถึง quest หนึ่งในตัวเกมนะครับ ซึ่งใน quest นี้เนี่ยเราจะต้องทำการต่อสู้กับ Yain Kut จิ๋วที่มีขนาดตัวเล็กมากๆนะครับ แต่ว่าการโจมตีของมันนั้นน่ะเรียกได้ว่าเล่นเอาสะดุ้งเลยทีเดียวเชียว เป็น quest ที่เรียกเสียงฮามากๆในสมัยนั้นเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ Yain Kut จะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสายพันธุ์มังกรนก แต่ว่าครั้งหนึ่งแล้ว Yain Kut นั้นเคยถูกคิดว่าเป็นสายพันธุ์มังกรบินนะครับ Yain Kut นั้นเป็นมอนสเตอร์ที่ค่อนข้างจะพิเศษมากกว่ามอนสเตอร์ชนิดอื่นๆที่อยู่ในเกม Monster Hunter นะครับผม เพราะเนื่องจากว่า Yain Kut นั้นเป็นมอนสเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงมาก และนอกจากฮันเตอร์ชาวญี่ปุ่นแล้วฮันเตอร์ชาวไทยเองก็ยังคงพร้อมใจเรียกมอนสเตอร์ตัวนี้ว่าท่านอาจารย์นะครับผม เพราะเนื่องจากว่าเป็นมอนสเตอร์ที่เป็นระดับกำแพงตัวแรกของเกมนี้ ที่คอยสั่งสอนมวยให้กับเหล่าฮันเตอร์หน้าใหม่ที่เข้ามาเล่นเกม Monster Hunter นี้นะครับผม คือถ้าจะให้เทียบระหว่าง Monster Hunter ภาคแรกนะครับผมกับตัว Monster Hunter ภาค World ที่เป็นภาคล่าสุดนี้เนี่ย ในสมัยนั้นเนี่ยตัว Hunter ของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการเคลื่อนไหวได้แบบคล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับสมัยนี้นะครับ แล้วก็จำนวนของไอเทมที่พกไปได้นั้นก็ค่อนข้างที่จะจำกัดเอามากๆในสมัยยุคแรกๆนะครับผมก็คือเราจะสามารถพกไอเทมไปได้เพียงแค่ราวๆประมาณ 10 ช่องเท่านั้นเอง ซึ่งจะไม่ได้แบบว่าเก็บได้เยอะเหมือนถึงสมัยนี้ แล้วก็อุปกรณ์พวกอาวุธต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากเหมือนกับสมัยนี้นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยตอนที่จะปะทะกับ Yain Kut ได้นี่คือเราจะมีอาวุธอยู่ที่ราวๆประมาณที่มีความคมอยู่ประมาณแค่คมเหลืองเท่านั้นเองนะครับผม ในสมัยนั้นเนี่ยถ้าในกรณีอาวุธชนิดไหนที่มีคมเขียวนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามที่ผมได้พูดไปทั้งหมดนะครับผมด้วยความที่ว่าตัวละครของเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวบวกกับอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้ดีอะไรมากนะครับผมถ้าเกิดในกรณีเทียบกันแล้วเนี่ย Yian Kut-Ku ก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่เป็นกำแพงที่หนากว่าอัญชนะในภาค World มากๆนะครับ เรียกได้ว่าในสมัยนั้นเนี่ยคนที่สามารถปราบ Yian Kut-Ku ได้ก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่ยังเล่นมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับส่วนคนที่ปราบ Yian Kut-Ku ไม่ได้เนี่ยก็คือจะเลิกเล่นไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็คงจะอาจจะกลับมาเล่นในช่วงภาค World อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับประวัติของ Yian Kut มอนสเตอร์ระดับอาจารย์แห่งโลกเก่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับถูกใจกันหรือเปล่าถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับ Monster Ecology ตัวถัดไปอยากจะให้เป็นตัวอะไรนั้นก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ